สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้เราไป ทาสีโรงเรียนกันนะครับผม โรงเรียนบ้านหนองขามนะครับ ไปกับน้องแฟรงค์คนเดิมนะ โอเคครับตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนบ้านหนองขามแล้วนะครับผม ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผม ก็ไม่ไกลมากจากบ้านผมเท่าไหร่นะ50 กว่าโลนะครับ เรามาดูกันว่ามีกลุ่มอื่นมาหรือยังนะครับผมอันนี้เรามาเจอกับ กลุ่มอีกกลุ่มนึงนะครับผมขี่มาเจอพอดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีกลุ่มอื่นมาหรือยัง รู้สึกน่าจะเป็นกลุ่มแรกนะ เหมือนยังไม่มีใครมานะ อ๋อเป็นงานของรถเล็กด้วยนะครับผมก็จะมีรถเล็กมาด้วย โอ้แบบนี้ดีนะแบบนี้ดีดูรู้สึกจะมีแต่คนโตนะ นี่กลุ่มก็ คนเมื่อกี้น่าจะเป็นคนจัดนะครับคนที่เดินที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ พวกไนท์ไม่มาเลย เดี๋ยวรอก่อน รอพวกไนท์ก่อน โอเคครับมาถึงแล้ว กลุ่มที่ผมรอนะครับนี่ ZX 400 500 150เขาไปรวมตัวกันอยู่แต่เราตามไปรวมตัวเขาดีกว่า
อะไร จริงจังก็ไม่บอก
รถก็มีประมาณนี้นะครับ เราไปดูเขาทำอะไรกันวันนี้ ตอนนี้เรากำลังทาสีอยู่ ก็ทา ทั้งหมดที่นี่แหละ นู่นน่ะสนามหญ้าก็ทาต้นไม้ก็ทาหมดอะวันเนี้ย
พี่ก็ทำเป็นเล่นไป
พูดเล่นพูดเล่น
ดราม่าในนี่
แหม อันนั้นเขากำลังน่าจะทาสี สนามบาส เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้เดี๋ยวมานะแฟรงค์
เปลี่ยนโรงเรียน
เอ้าทำไม
เหลือทีนึง
มันเป็นสีเดียวแล้ววะ
อ๋อจินตนาการ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วพี่จินตนาการสมองเอาเองแล้วกัน
สีเดียวหมดเลยอ่ะ ทำไมทำเงี้ย
เขาก็บอกว่าสีนี้สีให้ดูตามบอกหูมันเนี่ย
ไปป้านเอาสีแดงมาดิ ชมพูก็ได้ แต่มาใหม่ดิ
มึงก็เอาสีเดียวกันมาแล้วมึงก็มาทาที่เดียวกันได้นะ สมองมึง
ไปเปลี่ยนสีมาใหม่
ป้านเอามาใหม่
คนละสีคนละครึ่งอะไรเงี้ย
ป้านไปเอามาของมึงอะคนเดียวเลย เอาชิบหายไอเด็กจินตนาการมา ไม่ตรงด้วยที่เบี้ยวคนทำแม่งตาเข
เขา
บ้านไปเอาสีมา มึงอย่าช้าดิ สีอะไรเนี่ย
ทันเนาะ
ยังไงครับทาถึงไหนแล้ว ถึงกำแพงแล้วครับโอ้ยโหสุดยอดเลย very good ทั้งตูด very much เนียนๆอ่ะเนียนๆเลยแบบเนียนๆอ่ะ
งั้นต้องไปบ้านไร่อะพี่
ทำไม
หาผู้ใหญ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ใหญ่เนี่ย ตลกกับหมอแกนะเช็คปอดหน่อยนะ ตอนแรกโอ๊ตว่าจะมาด้วย มันบอกให้พี่ไปยืม รถพี่ต้าไว้ มันจะได้มาด้วย
คันไหน
ยืมแค่800มันจะขับนินจามาแหละ เจ็ดเค พอโทรกำลังจะติดละแกกำลังจะรับเฮ้ยเบนซ์กูลืมพรุ่งนี้กูเก็บข้าวโพดเอ้า เฮ้ย
เขาอยู่นี่เหรอ
ใคร
โยเหรอ
ไอโอ๊ตอยู่บอกแก้วไง
เป็นสียางไหมพี่เบน
หืม
ยางรถพี่อะ
เองเปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยวพี่ทาให้เดี๋ยวพี่ซื้อให้เลยสี ตอนนี้เราทาสีสีเหลืองหรือว่าเราใช้เหลือง เด็ดเค ดูฝีมือในการทาสีแบบโอ้โห professional เนี่ยมีเซาะร่องมีเซาะร่องเป็นไง
แวะที่ไหนครับ
ไปไหนกันนะ แวะอะไรกัน ฮะ อ้าวกรรม
สถานีเขาเที่ยวเน้นเที่ยวทีมสื่อก็เที่ยว
อ๋อ เขาคนทำงานเนาะ เขาก็ พอเที่ยวได้ เวลาว่างเขามี เรามีตังค์ด้วยเราว่างแต่ไม่มีตังค์ <laughs> ว่างทุกวันเลยว่างตลอดอ่ะแต่ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร งงอ่ะตังค์ไม่มี มันไหลจากรูดูดิ โอ้โหมันไหลจากรูโดยปาดแล้วยังไหลจากรู
ยกสดพี่ยกสด
เนี่ยปาดแล้วมันก็ยังไหลใช่ไหม เนี่ยปาดแล้วมันเยิ้มปาดแล้วมันเยิ้ม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูสีฟ้าบ้างดีกว่า ทีมสีฟ้าเป็นไงบ้างครับสีฟ้า
เละเหมือนเดิมครับ
เดิมเหมือนเดิมเอ้า มามีสีแดงแล้วเหรอ
ใช่ครับ
เขาทากัน3สีที่ตรงนี้ทา2สีเว้ย
สามสีสองสี ต้องไปดิ
ครึ่งวันอ่ะเฉพาะอันนี้เราหมดเลยเราครึ่งวัน เสร็จกินข้าวเลย
ทำคนละครึ่ง มาจอดโกโก้คันไหนวะ
ไม่บอกเขาเปียกน้ำบอกเขาให้มันระเหยเปล่า แต่คิดในแง่บวกโอ้ อะไรอ่ะ เออเอาเผื่อด้วยนะ อันนี้เรามาทาเขาเรียกอะไรตัวหนอน
ตัวหนอน
ตัวหนอน
อันนี้เขาเรียกว่างูไม่ใช่หนอน
เอาเหรอ
ดูลิ้นนั่นเลยพี่
อ๋อมีลิ้นตรงนู้น
เดี๋ยวไอ้เจ้าฟิวตามมา
อืม
ฟิว
ครับ
บ้านยังเลียง ซาลาเปาซิ่ง ไอ้มันต้องเอาทินเนอร์ล้าง
เรื่องว่า
ล้างน้ำ
น้ำไหม
ทินเนอร์มันต้องเอาทินเนอร์ล้าง
พร้อมเลย
นั้นแปรงแล้วไม่ต้องไปล้างแล้วแปรงขาวอ่ะ เนี่ยหาทินเนอร์มันมีกระแป๋งปี๊บ เทใส่มือแล้วล้างออกให้หมด
เรารอสีก่อน
มือเปื้อน
น้องแฟงกำลังไปเอาสีมา มาแล้ว
บอกกับพี่เขาว่าให้เอาทินเนอร์เทใส่มือ
เออพี่ผมจะล้างมือผมขอทินเนอร์หน่อยไม่ต้องเอาไปดมเลย
เอาขาแย่มาเลย
กลับมาตาเยิ้มหมดเลยนะ พี่ครับดึงดาวครับ
เทหน่อย
หมดเลยมีใช่ไหม สีอะไรสีเขียวนะ
พอ เราได้สีแล้วเราทาต่อ
เอ้าเพื่อนกูเลย
หนวดยาวเรา เด็กแซว
แคสอยู่พี่แคสกลางคืนนะครับ
เอาเดี๋ยวนี้แค่เกมแล้วเหรอ
สีอะไร
บอกแล้วผัวเขาก็เมียก็ตามมา
ไหนกลัว พี่แคทเกมอะไรผัวน้อยงอนไงรีบตามไปมาใช่นะ
พี่กาลินเล่นเกมหนอน
เสร็จแล้ว
พี่ก็อยากเล่นนะ แต่มันติดตรงที่ ในโทรศัพท์หรือในคอม
ในโทรศัพท์พี่
โอ้น่ะโทรศัพท์พี่ยิ่งกากเลยกากกว่าคอมอีกโทรศัพท์พี่
แต่เน็ตผมมันติดที่เน็ตผมนั่นแหละ
อืม
มันไม่ใช่แบบไวไฟอ่ะ
อ๋อ
แปรงขาวไปไหนอะ แปรงขาวอยู่ที่ไหนแปรงขาวแปรงสีขาว
มันถือเป็น
ทำอะไรอยู่ครับ
ทาสีครับ
อ๋อ
แก้งานให้เด็ก
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ครับ
เอาไว้ทำอะไรเนี่ย โดดเหรอ
เอาไว้โดดเฉยๆ พี่ลองโดดไหม
ไม่ครับ เหนื่อยครับ หนักพุงด้วย โอเคครับก็เสร็จแล้วทาสีเสร็จแล้วกำลังกลับนะครับ กำลังจะกลับบ้านกันก็ ก็มากันก็มี R1 ZX10 แล้วก็ H2 2 คัน ใน 16 ZX นะ อย่างเท่ โอ้
ไปพี่น็อต
เดี๋ยวเราตามเขาออกไป ไป ไปเรา ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้ามีที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปอีกนะครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย